มาเลาะชมสวนมะพร้าวเด้อมื้อนี้ กำลังออกหน่วย ไป เข้าไปข้างใน มาสามทหารเสือ ไป ถึงหน่วย พอได้กินอยู่ โอ้ บักกล้วยมันหัวปี บ่สมบูรณ์นะกล้วยเนาะ เนี่ยเขาตัดถิ่ม โอ้ย หว่านแตงโมเนาะ เขา <laughs> เลาะชมสวนก่อน ตอนแลง
แก่แล้ว
ได้แล้ว ลูกบ่ค่อยงาม จักเป็นได ลูกก็ลองกระแลง ลูกมะพร้าวก็ได้ นะ ตัดไปมหาไซ วันอาทิตย์นี่ <laughs> วันเสาร์นี่ โอ้ย พุ่น
นี่ก็ได้แล้วนี่
ได้แล้วตัวนี้ นี่ก็ได้ นี่ สองแซง หนึ่ง สอง สาม ได้ละสาม สามแซง เฮ้ย พื้นที่ก็หก พื้นที่หกเบิดเลย บ่ได้มาถางมัน โอ้ย จั่งใดก็มาละ ยอดกฐินก็บ่ปล่อยว่างแล้วครับพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเสียเงิน ยอดกฐิน ต้นนี้บ่ติดแหม จักเป็นนำหยัง แตกจั่นแต่บ่ติด ได้บ่นุ่น ปุ่นทางนั้นสำรวจหน่วยนะ เก็บยอดกฐินก่อน ไว้ไปกิน โอ้ ตัวนี้แห้งลากดินซ้ำตัวนี้เนาะ หน่วยลากดินซ้ำตัวนี้ ยุงก็หลาย พุ่นทางนี้ ลูกบ่ค่อยหลายนะทางนี้ ติดเบิ่งมะกล้วย ต้นสูงๆ ยาวๆ เป็นนำเฮาบ่ได้ตัดอันบ่วะฮะ เฮาบ่ได้ตัด อันปีกล้วยนะ อันหยังอะ หัวปีมันนะ บ่ได้ตัดถิ่มบ่ จั่งใดคือจั่ง โอ้ย โอ้ยเนาะ สำรวจทุกต้นเลยเนาะ
ได้
เออ ได้อยู่ ส่ำนี้ลาวกินน่ะ ไอ้สลีลาวกินส่ำนี้แหละ
หน่วยนิดหน่อย
สำรวจเด้อ แนวบ่เป็น <laughs> ต้องสำรวจ เดี๋ยววันเสาร์นี่ ตัดให้เฒ่าแก่ลาวไปมหาชัย ลาวถามอยู่ โอ้ ต้นนั้นนะ เบิ่งต้นนั้นนะ โอ้ แตกจั่นหลายเด้อครับนี่ แต่บ่ฮู้ว่าสิติดลูกส่ำใด อ้าว สำรวจอีกแล้ว โอ้ บ่ยอมแพ้กันเลยเนาะ ไป เก็บก่อน โอ้ หกก็หกเด้อนี่ ย่างดีๆ เด้อ งูเหลี่ยมเอาไปกินเด้อ โอ้ เก็บยอดกระถินก่อน ยอดกระถิน ฝักงามๆ ฮะ อันแล้วนี่ ยุงกัดแขนจนนี่ หลายเลยนะ พุ้น เบิ่งสระน้ำ โอ้ ต้นนี้กำลังนี่เลยวะนุ่น นี่ โอ้ยเนาะ กำลังงามเลย กำลังแตกจั่นงามเลยนี่ ต้นนี้ โอ้ ตาย ต้นนี้ก็ได้ ช่อแรกไหว้พระเขาว่าหั่นวะ ช่อแรกไหว้พระ ช่อที่สอง ช่อที่สองติดสี่หน่วย ช่อที่สาม ช่อที่สี่ โอ้ย
อยู่โดนบ่ได้
ยังวะ มันมิ่มต่อยหน้ากูเหรอวะ
โอ้ย อย่าลืมชวนนะ
นี่มันเจ็บๆ ตา ฮะ บ่ต้องซื้อ เก็บผักสวนริมรั้วเฮานี่แหละ ต้นนี้ก็กำลังแตกคือกัน หือ ไหน เออ ต้นนี้กำลังออก จั่นน้อยๆ ทางนั้นก็ออกแล้ว ทุกต้นเลย ออกทุกต้น ออกเบิดนี่ ซ้ำสิกิน เห็นบ่ ซ้ำสิกินเลย โอ้ ยอดกระถินงามๆ เออ เก็บก่อนนะนี่ ปะไว้เฮ็ดหยังนี่ ปะไว้ก็บ่ได้อิหยังพี่น้องเอ้ย โอ้ย แฮงคัก งามหลาย มีแต่ยอดใหญ่ๆ อวบๆ เก็บเบิดเลย บ่ต้องซื้อ นี่ ยอดกระถินงามๆ พู้น วิวทิวทัศน์ยามแลงพู้นน่ะ มึง มื้อนี้พามาชมสวนของเถ้าแก่อีกโรงหนึ่ง ฝากเบิ่งช่องน้อยๆ หน่อยเด้อครับ ช่างดำ Channel ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม สวัสดีครับ